ตอน Mitigation คืออะไร ในตอนที่แล้วเราได้รู้จักกับ climate change ซึ่งส่งผลกระทบต่อโลกมากมาย นั่นคือสาเหตุว่าทำไมโลกของเราถึงร้อนกว่าแต่ก่อนมาก อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกในตอนนี้สูงกว่าเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้วถึง หนึ่ง องศาเซลเซียส นั่นทำให้ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าภายใน หนึ่งร้อย ปี โลกจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาแน่ และเมื่อโลกอุณหภูมิสูงขึ้น ภูเขาน้ำแข็งก็จะเริ่มละลาย ระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้น ซึ่งอีก ห้าสิบถึงแปดสิบ ปีข้างหน้า อาจจมกรุงเทพมหานคร บังคลาเทศ และประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆอย่างมัลดีฟส์ ซึ่งความพยายามในการลดผลกระทบของ climate change คือความหมายของ Mitigation ยกตัวอย่างเช่น การลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การประหยัดพลังงาน การปลูกต้นไม้ดูแลรักษาป่า ซึ่งการลดผลกระทบดังกล่าวนี้ เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง โดยการเลือกผลิตภัณฑ์ประหยัดพลังงาน ปิดทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้ ดึงปลั๊กทุกครั้งหลังใช้งาน และปรับอุณหภูมิให้เหมาะสม หรือทางออกที่ไฮโซยิ่งกว่า คือการใช้พลังงานทดแทน เช่นพลังงานลม หรือพลังงานแสงอาทิตย์ เรื่องการเดินทางก็เหมือนกัน เลือกใช้เชื้อเพลิงทดแทน เช่นแก๊สโซฮอล หรือไบโอดีเซล หรือทางออกของคนรุ่นใหม่อย่างจักรยาน รวมถึงเลือกซื้อสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คิดก่อนใช้ และอย่าลืมแยกขยะ ที่สำคัญ เราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ เพื่อดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แถมเรายังได้อากาศสดชื่นกลับมาด้วย และตอนหน้าเรามาดูกันว่า เราจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแบบนี้ได้อย่างไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ